รนะคะ ภายใน3วันนี้การเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินมั่นคงนะคะ การเงินเนี่ยนะคะ แฟน support พ่อ support บางท่านอาจจะเป็นพ่อเรา บางท่านอาจจะเป็นแฟนเรา บางท่านอาจจะเป็นเจ้านายเรานะคะ การเงินมั่นคงนะคะ สุขสบายเลยล่ะนะ ชาวมังกรใน3วันนี้นะคะ การเงินมั่นคงนะคะ หรือบางท่านเนี่ย มีแฟนเปย์นะคะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่านะ ชาวมังกรนะคะ ความรักนะ ความรักของชาวมังกรใน3วันนี้นะคะ ความรักของคุณคิดถึง บางท่านนะคะกำลังคิดถึงแฟนเก่า หรือบางท่านเนี่ยนะคะ คิดถึงแฟนคนที่อยู่ห่างไกลกัน หรือบางท่านเนี่ยคิดถึงคนรักเก่า คนคนนั้นอาจจะมีอายุต่างจากคุณนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่า หรืออายุมากกว่า แต่คุณเนี่ย มังกรบางท่านเนี่ยทุกวันนี้คิดถึงความเก่าความหลังนะคะหรือบางท่านเนี่ยรอคอย คนทางไกลนะคะไพ่บอกว่าใน3วันนี้คุณจะได้ข่าวดีเรื่องความรักนะ ส่วนคนโสดมีโอกาสจะเจอคนถูกใจนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษานะ ชาวมังกรใน3วันนี้มีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนทางไกลนะคะ หรือคนในเครื่องแบบนะคะ ความรักดีนะ ส่วนบางท่านเนี่ยมีความรักดีอยู่แล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็แวบคิดถึงแฟนเก่าซะงั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะชาวมังกรใน3วันนี้คุณจะโชคดีเรื่องความรักนะ อ่ะมาดูวิธีเสริมดวงนะคะ เสริมดวงยังไงเกี่ยวกับความรักนะ วิธีเสริมดวงของชาวมังกรใน3วันนี้นะ วิธีเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ1ให้ทำบุญกับเด็กไร้เดียงสา หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือนะคะช่วยเหลือคนด้อยโอกาสหมาเล็กหมาน้อยแมวเล็กแมวน้อยหลงมาเนี่ยดูแลเขาแล้วจะเป็นการเสริมดวงอย่างยิ่งวิธีเสริมดวงอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อย่านอกใจแฟน อย่าบริหารเสน่ห์เพราะว่าดวงดูแล้วชาวมังกรเนี่ยช่วงนี้เสน่ห์แรงนะเพราะฉะนั้นอย่าผิดศีลนะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักที่มั่นคงนะ วิธีเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งมูกับพ่อปู่พญานาค มูกับพ่อปู่พญานาคนะคะ จะทำให้ความรักของคุณเบ่งบานนะ ท่านจะช่วยเรื่องความรักนะคะแล้วก็นะคะ ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสบริจาคเงินช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ แล้วก็อย่าผิดศีลนะคะ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยสมหวังเรื่องความรักค่ะ ชาวมังกรนะคะ ส่วนการเงินก็ดีนะคะ มีแฟนเปย์ชาวมังกรนะคะ ใน3วันนี้คุณจะโชคดีเรื่องความรัก และ การเงินค่ะ